อืม อืม
ทานอะไรมาหรือยัง
ยังไม่ได้กินมาเลย
หิวไหม
กะกะหิวอยู่
อืมงั้นอยากกินอะไรกินเค้กหรือว่าอาหารว่าง
เช็ค
อะไรนะ
เช็คอืมอืมอืมเช็คเอออะไรนะ
เค้กปะแก
อ๋อเค้ก
อืมนั่น
อ๋อ สั่งน้ำอะไรไหม น้ำผลไม้ปั่นหรือว่า จะเป็นน้ำอัดลม
อืมอืม มี เอ็มร้อยปั่นไหม
อ๋อ คือเราคิดว่าคงจะไม่มีอ่ะ